สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง 3 ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อุ๊ย อ่ะ ทางไลน์ของเรารอบที่ผ่านมานะคะ เอาปากไอ้หนูไปไหนวะ
กระเทียมโทนหมดแล้ว
กระเทียมโทนไหนอะ กระเทียมโทน
ที่เองที่ซื้อมาเป็นนี้
กระเทียมโทนหมดแล้วพี่ ไม่มีแล้วจ้ะ มีแต่กระเทียมธรรมดาแล้ว อ่ะ ฮานอยนะ โอ๊ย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  ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ <coughs> หวยออกพรุ่งนี้ ฮานอยนะคะ ประมาณนี้ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ พิเศษก็คือถ้าใครรูดฟันอ่ะ ไม่มานะคะ แต่ว่ามาแบบนี้ มาตัวเน้นนะคะ ที่เราเน้นให้นะคะ ตัววินไม่มานะคะ วันนี้ตัววินวันนี้ไม่มาเลยนะคะ แล้วก็ ปกติมาเด้อ มารูด นะคะ มารูด 4นะคะ เราบอกไว้แล้วนะว่า 40 43 47 32 36 39 ใช่ไหมอ่ะ ไม่มา ถ้าใครเล่น รูดก็คือได้ตังค์ แต่ถ้าใครไม่เล่นก็คือหลุดนะคะ คือหลุดนะคะทุกคน ถ้าใครเล่นรูด <coughs> 0 กับ 4 อ่ะ จะได้ตังค์ หรือถ้าใครเล่นเจาะตามที่เราบอกว่า 32 36 39 40 43 47 ประมาณนี้ได้ตังค์ อ่ะ หลุดคือหลุดค่ะทุกคน หลุดคือหลุดนะ แล้วก็มา VIP หรือ VIP มานะคะ VIP มาแบบ <laughs> มายังไงอะ มานี่เลยนะคะ มาเน้นเห็นไหม คือ ตัวเด่นมาหมดเลย แต่ว่ามารูดนะคะ ไม่มาเจาะ มารูดนะคะ ไม่ได้มาเจาะนะคะ เด่นนะ เด่น1กับ9ใช่ไหม มา90 มา61นะคะ ถ้าใครเล่นตัวเด่น บอกแล้วว่าตัวเด่นมาทุกวัน แต่ไม่รู้จะมาแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าสุดเราก็เข้าเนาะ เน้นให้ด้วย เน้นๆนะคะ เนี่ยถ้าใครเล่นเน้นอ่ะ เนี่ย เราเน้นให้6ตัวเองนะ เราเน้นให้6ตัวนะคะ ก็คือมา2เลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครตามได้ตังค์นะคะ ใครไม่ตามก็บ่ได้ตังค์เด้อจ้าเด้อเด้อ วันนี้ขออภัยนะคะ วินไม่เข้าเลยอ่ะ วินเนี่ยไม่เข้าเลย เข้าแต่แบบแต่ตัวเน้นเนาะ อ่ะ <coughs> แต่ถ้าใครเล่นตามที่เราเจาะไว้ให้ก็ได้ตังค์เนาะนะคะ มา มื้ออื่นได้ยังล่ะมื้ออื่นพรุ่งนี้หวยยากอีกแล้วทุกคน พรุ่งนี้หวยเยอะมากเลยอะ มา แต่เราก็ต้องให้ ทุกคน16มาอีกแล้ว16เธออยู่ในสูตรนะ แต่ตัวเน้นด้วยนะทุกคนจริง มันไกลไปแขนสั้น ฟันสี่เด้อ ฟันสี่นะคะ ฟันสี่เราจะถ้าเจาะตามตัวก็คือ40 43 47นะ5 5 1 5 4 5 8นะคะ5 1 5 4 5 8 5 1 5 4 5 8 40 43 47 5 1 5 4 5 8แต่เราจะวินใน3ฮานอยให้เลยนะคะตามสูตรนะทุกคนแล้วหนูจะมีตัววินให้ ถ้าใครเล่นตามตัวนะถ้าพูดถึงว่าถ้าใครเล่นตามตัวนะคะแต่ถ้าใครเล่นเด่นก็ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ถ้าใครเล่นวินก็แบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูเจาะให้2 3วิน3ฮานอยนะทุกคนอันนี้คือวิน3ฮานอยนะคะพรุ่งนี้พิเศษต้องมาแล้วนะเอาจริง40 43 47 51 54 58เนี่ย <laughs> มันไปอีก พรุ่งนี้ตัวเด่นมี3ตัวนะ เย่ไม่ใช่นี่นะ29เราก็ต้อง34สิทุกคน34นะ34นะ34แล้วก็35นะคะ35 39 45นะคะ49แล้วก็59อันนี้คือหนูตัววิน3ฮานอยให้นะคะวิน3ฮานอยให้นะคะแล้วก็เด่นนะทุกคน เด่น หวยเรามาตลอดอะ มาตัวเด่นเนี่ยคือมาทุกวันมาเด่นคือมาทุกวันนะคะ เด่นพรุ่งนี้เด่น4กับ4 6 8นะคะทุกคน เอ้าเดี๋ยวหนูเน้นให้ เนี่ยทุกคนตัวเน้นอะนะคะ แล้วก็นี่วินนะ วิน 4 5 3 2 9 4 5 3 2 9นะคะ4 5 3 2 9นี่คือตัววินนะทุกคน <coughs> มาหนูจะนี้นะ พรุ่งนี้ ฟันที่4นะคะ40 43 47 5 5 1 5 4 5 8ถ้าใครเล่นนะถ้าใครเล่นแค่นี้ก็ได้นะคะ คือเป็นการวัดใจทุกคนเด่น4 6 8 4เด่น4ก็คือ40 43 47 6 6 2 6 5 6 9 8 8 1 8 4 8 7นะคะทุกคนอันนี้คือวินนะ รอบที่ผ่านมาวินเราไม่มาแต่นี่คือหนูจะเน้นให้นะคะ16เนี่ยทุกคนเธอมาการไว้ในหนึ่งนะคะเธอมาแล้ว เธอมาเมื่อวันนี้และรอบที่ผ่านมาแล้วใช่ไหม16อ่ะแต่ว่าเธออยู่ในสูตรเราทิ้งเธอไม่ได้นะคะเราทิ้งเธอไม่ได้ เราทิ้งเธอไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เด่น4 6 8 4 0 4 3 4 7 6 2 6 5 6 9 8 8 1 8 4 8 7แล้วก็นี่คือตัววินนะคะแล้วหนูก็เน้นให้กันเองนะเน้นวันนี้เน้นให้6ตัวนะคะเน้นให้6ตัวนะ ไม่มีความมั่นหน้านะคะ ว่าเน้นจะมานะแต่ว่าเธอก็มาทุกวันนะคะมาน้อยมามากเธอก็มาบางทีเธอไม่มาบางทีก็เธอก็มานะคะ วันนี้16นี่คือ ติดไปนิดนึงนะทุกคนติดไปนิดนึงนะคะเธออยู่ในสูตรนะทุกคน นะจ๊ะ อันนี้หนูวินอันนี้หนูวินให้หมดแล้วแหละอยู่ในนี้ให้หมดแล้วนะคะแต่หนูอยากให้วินว่าเผื่อคนวิน3ตัวนะ คะอ่ะ ใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อย่าลืม ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรวยๆปังๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ